ตุ๊กนอ้อโอ้ยตัวที่ได้กิน,นก็ได้บ่เป็นแบง,ง่ายได้นี่โอ้ยวุ้มกวนบันนี่หิวเขาอะไรอยากกินเขาแล้วเอาปลาคอโอ้โหตวัวใหญ่ขนาดนี่ปลาก็ได้เฮ้ยเรื่มเกบโอ้ยหัวเรื่อเก็บขาดทิ้งมันซะทัก สบายดีทางผู้่อมที่เคารพมานนีก็ได้เดินทางมาทงไฮไปหน้านอ่อน้องนาต้อนวาสิมะสะน้องนาต้อนเพื่อมาเอาปลามามาเบิ่งน้ำกันได้เลยนี่อุปกรณ์กระไดเอาแลยกระสะได้นี่ โอ้ยกว่าจะได้กินเล่ก็ได้ว่ามันเรื่องง่ายได้หนิกูซีมีป้าไายอยู่ว่าซัำมใายก็ว่าได้หนิ จังได้ก oh. uh. um, ็น่าดูมากโอ้โมุ่งก้นบอลนี่หิวมเขาแล้วอยากกินมเขาแล้วเอาปลาคอโอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี่เฮ้เห็นอยู่ได้ยังไงอ่ 哇！壮观，把鱼养满。靠，它靠多钓，你敢卷白呢？哇！哇！滚啊！你嘞！ โอ้นี่ก็ได้กินแล้วนี่เอ้นพันปลาเค็งปลาเค็งโอ้โนี่ต้องมาก่อน น,นี่ประดุกประดกนี่นี่ได้อีกแล้วโอ้ยุกว่าคุ้มยุ่งงานนี่เมื่อยุติแต่ว่าคุ้มนี่ได้อีกแล้ว มื่ออายแต่ว่าคุ้มนี่ฮะฮะฮะมีหลายตัวอยู่ทีนี่ปังอาจจะเปะ็นปลาดุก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 ไปง โอ้ยงนี่ปลาเข้งปลาเข้งใหญ่โอ้มันขนาดนี้ปีกินโอ้โหโอ้โหโอ้โหปลาดุกปลาดุกปลาดุกนี่ฮัลโสองตัวคู

cú nhanh Wow, wow, wow ừm Ừ. Nhanh nhanh, cái tài nó น,น,นี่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 ลูกนี่ <S <s <uko> <S ปากเดือดปูก้เพลิดเลยขวดยัง Mình ngon đi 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 ขึ้นม้านแค่เหมอือนนี่งอที่บ่ได้อีกได้นี่ถือว่าคุ้มค่าอยู่แดกมาโดยขัว้วมื่อยอีกอ้าวอาอีกแล้วเอาอีกแล้วผู้เดียวผู้เดีย้ยวตัวหนึง่งคุณตัวหนึง่งอ้าโอ้ยนอ้อบ่มีอยังบางใบ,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 บ

Ta nhắn cái kép lưỡi nữa. được đấy. của pho hiếu à,

กินแล้วได้สมนีกกันนี่โอ้ปลครอตัวนี้ใหญ่มันนี่ผู้ปคอปลาเข่งก็ได้กินแล้วได้นีซัมซิกินวดนี่ว้าวว้าอะไรสมนีก đi là. Mi! Fa kadai! Salut, bunny! Kapa! Oi! bạn. me, young mang you! ôi, Uy! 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 Ôi Uy! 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 Chẳng xỉn đó. เรีกเก็คิ้งมันสะดุด